กลายเป็นคุณแม่สมใจอยากสำหรับนักแสดงต่อพิธีกรสาวแซ่บ ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดครรภ์ 3 เดือน หลังจากที่ประกาศตั้งท้องไปได้ไม่นาน ท่ามกลางความยินดี ตื่นเต้นจากแฟนคลับและเพื่อนในวงการโดยไอซ์ อภิษฎา โพสต์รูปภาพระหว่างฟิตหุ่น อวดท้องน้อย พร้อมเขียนข้อความว่า สิ่งที่รอคอยหลัง 3 เดือน ช่วงเวลาที่มั่นใจว่าเบบี๋ปลอดภัย คือกลับมาออกกำลังกาย แล้วปกติเป็นคนชอบนวดมาก ไม่รู้ว่าเส้นตึงอะไรนักหนา ปวดหลัง ปวดไปทั้งวอช่วงท้องนวดก็ลำบากมีจุดห้ามเยอะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เลยมา Pilates ออกกำลังกายแบบยืดๆ เหมาะกับคุณแม่ๆ มากๆ เลยนะ แนะนำเลยยิ่งได้เทรนเนอร์ดีๆ และแก้ไขปัญหาของเราได้ด้วยยิ่งกว่าสวรรค์ ไม่อยากจะคิดว่าถ้าท้องใหญ่จะปวดหลังขนาดไหน เลยต้องมาสร้างกล้ามเนื้อไว้รองรับเบบี๋ เป็นกำลังใจให้แม่ๆ ทุกคนนะคะ ขอให้ท้องแบบมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนงานนี้ สาวกวางวันปิยะเข้ามาคอมเมนต์แซว นี่คนท้องจริงหรอพี่ในขณะที่ชาวเน็ตคอมเมนต์ชม แม่ท้องงงงอ ยังหุ่นดีมากค่ะ ท้อง 3 เดือน มองพุงตัวเองนึกว่าใกล้คลอด 555 นี่หุ่นคนท้องรึเนี่ย 555 สวยจัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณไอ นี่คือหุ่นคนท้องจริงๆ หรือคนท้องจริงหรอคะเนี้ยสวยมาก ไอซ์ อภิษฎาอวดท้องน้อยฟิตหุ่นครรภ์ 3 เดือนข่าวสดบันเทิง